สวัสดีครับ ผม TANA ZONE ครับ วันนี้อยู่กับ Fish Training นะครับ เริ่มมาตัวเกมก็ จะให้เราฟักไข่ครับผม ก่อนอื่นก็นี่ครับ อัพอันนี้ก่อน รายวันเนาะ แล้วก็ฟักไข่3ตัวครับผม แล้วก็นี่ เก็บพลังงาน ไฟฟ้าเนี่ย power ให้ครบ300นะ ล็อกอิน7วันก็ได้ปลอกคอป่ะครับ ไงต่อตอนนี้ เอาฟักอีกเหรอ ฟักไป3ฟองแล้วเนี่ย อ่ะฟักอีกค่ะ ก็จะได้แรมาครับผม แล้วก็กดนี้เลย ไปที่ดีที่สุดนะ เอาผมไม่มีอันนี้แล้วอ่ะ โอ้เอาไป กดตั้งแต่เริ่มอ่ะ auto ได้ปะ auto ได้นะครับทุกคน พอให้ผมเนี่ย ไม่น่าเลย เริ่มมาก็อย่ารีบสุ่มนะครับ ทำตาม quest นะ ผมก็มีเนี่ยตั้งเยอะตั้งหลายตัว เอ้า คืออะไรอ่ะ โอเคงั้นอันนี้กันครับ นั่นไง มาละ วงล้อครับ ได้มา200นะ อ่ะ จัดไป อ่ะ อยากให้สุ่มมา ไงต่อ ตอนนี้ อ่ะ อ๋อ ตัวเกมก็จะให้เราเนี่ยครับ ขี่น้องหลามเนาะ ขี่น้องหลามไปให้ถึงเส้นชัยแล้วเราก็จะได้ถ้วยมาปะ แล้วก็ สามารถซื้อน้องหลามได้ปะ ได้ปะเนี่ย quest พรีเมียม ฮาโลวีน ได้ครับ ต้องใช้ power 400 ป่ะ ถึงจะได้ตัวต่อไป อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวผม เอาให้ได้ 400 นี่เลย โอเคครับ แล้วก็นี่เลย ตกปลามาเลย ยังไงอะ ตกยังไงอะ อ๋อ ต้องคลิกรัวๆนะครับ คลิกย้ำๆ แล้วเราก็จะได้น้องหลามตัวใหม่มา อันนี้คืออะไร ตัวนี้ต้อง 2,000 ครับผม rebirth อะ rebirth เราต้องมีถ้วย 500 เนาะ อันนี้สามารถกดคาร์บออได้ครับ ถ้าซ้ำกันนะ ก็อันนี้คือ ที่ทำให้สัตว์เลี้ยงของเราเป็นสีทองครับผม ต้องเอามารวมกันตรงนี้ เดี๋ยวทำให้ดู แบบ อันนี้คืออะไรอ่ะ บวก 50 วิน อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ acceleration เนี่ย แล้วก็อย่าลืมรับของขวัญตรงนี้ด้วยครับ นี่ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ผม อันนี้ยังไม่ได้เนาะ แล้วก็มี challenge ครับ เพย์ 15 นาที แล้วก็คราฟ 30 ตัว เปิดไข่ 70 ฟอง แล้วก็ไปถึงเส้นชัย 100 เนาะ อันนี้ผมซื้ออะไรได้บ้างวะ 500 โปรโมชั่นคืออะไร ทำไม่ได้อะยังทำไม่ได้นะครับ ตัวเกมก็ไม่สอนผมแล้วหรอแค่นี้ แค่นี้ เดี๋ยวผมทำอันนี้ให้ดู เราก็ต้องมีหลายๆตัวนะครับ เพื่อที่สามารถ ทำให้น้องเป็นสีทอง ดวงดีนะเนี่ย ได้ใส่ epic ปึ๊บ เฮ้ย epic ละ อะไรอะ โอ้โห legend มาครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเป็นสีทอง นี่ครับ โอกาส 3 ตัวก็ 60% ลอง โอ้โห เรียบร้อยครับ จบกันชีวิต ไม่ได้เลย โอกาสยาก โอกาสยากนะเนี่ย จริง จริงครับ จริง ถ้าได้น้องก็จะเป็นสีทองนะครับ ก็อันนี้คืออะไร ปึ๊บไหนดูซิ คอมมอน 20คืออะไร คืออะไรครับมันจะใช้ใน แบบอารมณ์เหมือนกลายพันธุ์งี้ปะ ก็ ตัวเกมก็มีประมาณนี้ครับ นี่ก็ rebirth 10รอบแล้วก็ไปขั้นต่อไปเนาะ ครับก็ประมาณนี้ ครับผม เดี๋ยวปึ๊บ